บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน เอาวิวสวยๆมาฝากนะคะ วันนี้น้ำทะเลสวยมาก สีครามเลยค่ะ บรรยากาศดีๆ วิวสวยๆค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะทุกคน เดี๋ยวพาชมทะเลนะคะ นี่นะคะน้ำทะเลใสมาก สวย สบายตาค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะทุกคน